สวัสดีเด้อจ้า เบิ่งค่ะ จัดหมวกก่อน พบกันอีกแล้วเนอะจ้าเนาะเบิ่ง นี่ พบกันอีกแล้วกับเอ้ยก็มีเด้อค่ะ เอ้ยก็เอ้ยก็เป็นคนง่ายๆเนาะค่ะนี่ค่ะ พามากินน้ำเขียวเด้อบัดนี้เด้อ บ้านเฮาพันก็เอิ้นเตอสันเฮดูบอยบ่อันน้ำที่ว่าอันน้ำเสื่อมที่พันเอสนั่นเนาะค่ะเนาะที่มันมีหลายรส แต่ว่าอันนี้มันเป็นออกอีกยี่ห้อนึงค่ะอันนี้ยี่ห้อยี่ห้อทางเฮือนเอ้ย มันก็มีหลายยี่ห้อเด้ค่ะอยู่พี่ก็ได้ เอ้ยยังใช้ให้ฟังถ้าว่าเทียบเทียบกันค่ะถ้าแถวบ้านเฮากับอันที่เอ้ยดื่มกับนี้บ่ค่ะนี่พี่ช็อกโกแลต นิดนึงค่ะแบบผ่อนคลาย แบบบ่ต้องอัน บ่อันบ่ต้องเยอะเนาะค่ะเนาะอย่ากินเยอะแต่ว่าเฮาก็กินค่ะกินถ้าเฮาอยากก็กินเนาะเอามา มา กินน้ำเขียวเย็นๆชื่นใจเก้อตุ๊กตาพาฝันได้จ้า อืม มีแหงจ้ะ หอมหอมปาก ตามด้วยพี่เชียกช็อกโกแลตหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อากาศเพราะว่าน่ะแดดออกพันอันนี้ก็บ่ายนะบ่าย อันนี้บ่ายสองโมงกว่าๆแล้วนะบ่ายสองโมงครึ่งแล้ว แดดพันบ่มีก็แดดออกน้อยนึงมื้อเช้านี่ค่ะ ตอนเอ้ยอัดคลิปพันแดดออกมาส่องน้ำขอบอัน กระจกเอ้ยแล้วมันก็เป็นมืดๆแด แต่เอ้ยก็ลงดอกค่ะเพราะว่าเอ้ยว่ามันก็เป็นธรรมชาติดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้พันน้อยนึงพัน รับก้อนเมฆใหญ่ไปซะแล้วบ่ออกมาอีกค่ะแต่ว่าเป็นอากาศที่ว่า ปลอดโปร่งอยู่ค่ะบ่ได้แม่นมืดครึ้มไปหมดสินะ เพราะว่าอัน มันก็น่ะเป็นอากาศดีขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะอุณหภูมิมันก็ยังสูงขึ้นเรื่อยๆเห็นอันกรมอุตุเพิ่นบอกเนาะค่ะ มา พี่ช็อกโกแลตค่ะ อืม หอมค่ะ คนเป็นเบาหวานก็อย่าไปกินหลายนะคะเนอะช็อกโกแลตกินได้แต่ว่าให้น้อยเด้อ ยาน้ำตาลขึ้นได้จ้ะ บ่แม่นว่าเป็นก้อนนึงเราไปกินหมดเลยโอ้ยเข้าโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ น้ำตาลขึ้น กินพอหายยากเนาะค่ะเนาะ แซ่บเมื่อกี้นี่ผาอ่านหนังสือค่ะ ผาอ่านหนังสือแล้วไปพ้อข้อความที่ว่า คนมาปรับทุกข์ปรับเตอเสียค่ะ เพื่อนฝูงรับฟังกัน ลางคนก็ไปคิดเยอะเนาะค่ะลางคนก็ถ้ามัน ฮู้จักกันรับฟังแล้วก็ รับฟังนี่ก็คือว่าทางนึงก็ได้ระบายอันความมัน บ่สบายใจเนาะค่ะเนาะอันนี้อยู่นำหนังสือที่เอ่ยหนังหนังสมุดที่เอ่ยอ่านเนี่ยจะเด้อเอ่ยเอ่ยเล่าให้ฟัง แต่บางอย่างก็ คนที่มาอัน คนที่มาปรับทุกข์นี่พระก็ต้องทำด้วยทำด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะก็ต้อง ก็ต้องฮึดขึ้นสู้แม่นบ่ก็ต้อง เพราะว่าทุกปัญหามันมีทางแก้ไขเนาะค่ะเนาะอันนี้เอ่ยให้ใช้ให้ฟังค่ะพอดีก็เลยโอ้ว่ะ มันมีทางแก้ไขนี่ก็คือแล้วตัวผู้เจ้าก็ต้องพยายามที่จะแก้นะคะบ่แม่นว่าเออผู้อื่นแก้มันก็แก้บ่ได้แม่นนะคะ ปัญหาของใครก็ของใครแม่นบ่ ปัญหาของผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งปัญหาอีกผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง ถ้ามันมีปัญหาเยอะอยากระบายมาเฮอหมู่ฟังกิก็ เว้านำข้อความหนังสือที่เอ้ยอ่านนี่เนอะจ้ะเนอะการหมู่ก็รับฟังค่ะเป็นเพื่อนที่ดีก็ต้องรับฟังค่ะแต่ว่าน่ะไปแก้ปัญหาคือนี่บ่ได้ค่ะ ต้องคนที่มีปัญหาเองแก้เองเลยจ้ะเด้อเอาอันนี้ยังไซค่ะไซกันม่วนๆต่างกินน้ำหวานอันนี้บ่ค่ะเนาะ อ้ายมีแหงจ้ะ อ่ะซ้ำนี้ก่อนบ่ค่ะวันนี้ก็ได้ พากินนั้นน้ำหวานพากินพี่ช็อกโกแลตแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ power เลยค่ะวันนี้ก็ไปเอ็ดอย่างอื่นก่อนเด้อวันนี้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า